เรื่องอักษรนำ สวัสดีค่ะ จากที่น้องๆได้เรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำมาแล้วนั้น ยังมีคำที่มีลักษณะคล้ายๆกับคำควบกล้ำอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าคำที่มีอักษรนำ คำที่มีอักษรนำมีลักษณะอย่างไรบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่น พี่ใบตองขอย้อนไปทบทวนความจำเรื่องคำควบกล้ำให้น้องๆก่อนนะคะ คำควบกล้ำจะมีพยัญชนะสองตัว ซึ่งตัวที่นำมาออกเสียงควบได้แก่ พยัญชนะรอเรือ ลอลิง และวอแหวน โดยคำควบกล้ำจะมีพยัญชนะเสียงหลักอยู่ด้านหน้า เช่นคำว่า กลาง มีลอลิง อยู่หลังกอไก่ และออกเสียงพร้อมๆกัน อ่านว่า กลาง ส่วนอักษรนำจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเสียงหลัก เช่นคำว่า หลาน ที่มีหอหีบ อยู่หน้าลอลิง และออกเสียงพร้อมกัน อ่านว่า หลาน สรุปได้ว่าคำควบกล้ำกับอักษรนำเหมือนกันตรงที่มีการอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ในอักษรนำไม่ใช่ว่าเราจะเอาพยัญชนะตัวใดมานำก็ได้นะคะ เพราะจะมีหอนำและอนำเท่านั้น เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ อักษรนำที่มีหอนำนั้น หอไม่สามารถนำพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวได้ แต่จะนำพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำเดี่ยว ซึ่งได้แก่ งอ ยอ นอ มอ ยอ รอ ลอ และวอค่ะ ท่องจำง่ายๆว่า หอนำต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะ เมื่อนำหอมานำพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำเดี่ยวแล้ว จะได้เป็นลักษณะที่หอนำได้แก่ หอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำมอ หอนำยอ หอนำรอ หอนำลอ และหอนำวอค่ะ แต่เอ ตัวอย่างอักษรที่มีหอนำจะมีคำอะไรบ้างนะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำที่มีหอนำงอตัวอย่างเช่นคำว่าหงายซึ่งหมายถึงการพลิกเอาด้านหน้าขึ้นเช่นเดียวกับการนอนหงายของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นคำที่มีหอนำยอตัวอย่างเช่นคำว่าใหญ่หมายถึงโต ใหญ่โต เช่นเดียวกับหัวใจดวงใหญ่ที่พี่ใบตองนำมาฝากน้องๆเลยค่ะ ตัวอย่างคำที่มีหอนำมอคำนี้เป็นคำที่ทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดีเพราะหากเราเจ็บป่วยเราต้องไปรักษากับบุคคลนี้ใช่แล้วค่ะคำว่าหมอนั่นเอง คำว่าหยุดเป็นคำที่มีหอนำยอเช่นขณะขับรถเมื่อเจอป้ายหยุดเราควรหยุดรถเพื่อเป็นการปฏิบัติตนตามป้ายค่ะ ตัวอย่างของคำที่มีหอนำรอเช่นคำว่าหรูหรา คำว่าหลับหรือการนอนหลับเป็นตัวอย่างของคำที่มีหอนำลอนั่นเองค่ะ สุดท้ายเป็นคำที่มีหอนำวอตัวอย่างเช่นคำว่าแหวนนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นอักษรนำที่มีอนำนะคะแต่จะไม่ซับซ้อนเหมือนอักษรหอนำเพราะว่าอนำนั้นจะนำพยัญชนะแค่ตัวเดียวคือยอและคำที่มีอนำยอนั้นมีเพียงสี่คำซึ่งจำง่ายมากได้แก่ ยา ยู ยาง อยาก โดยมีตัวอย่างประโยคดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างประโยคของคำว่า ยา เช่นกรุณาอย่าส่งเสียงดังประโยคนี้น้องๆคงคุ้นชินอย่างแน่นอนเพราะสามารถพบเห็นได้ทั่วไป คำว่าอย่าหมายความว่าไม่อนุญาตหรือไม่ให้ทำนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมาเป็นตัวอย่างของคำว่าอยู่ได้แก่ ฉันอยู่ในบ้าน คำว่าอยู่หมายถึงอาศ ย หรือดำรงอยู่ในตำแหน่งนั้นๆค่ะ แม่ชอบทำอาหารหลายอย่าง คำว่าอย่าง แปลว่า ประเภท หรือแบบที่แตกต่างกันออกไป สุดท้ายคือคำว่า อยาก ตัวอย่างประโยคที่พี่ใบตองนำมาคือ ฉันอยากไปเที่ยวทะเล ซึ่งคำว่า อยาก แปลว่า ต้องการนั่นเองค่ะ บทเรียนในวันนี้เรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ อักษรนำมีทั้ง หอนำและอนำ โดยที่หอนำจะนำพยัญชนะอักษรต่ำเดี่ยว จำง่ายๆว่า หอนำต่ำเดี่ยว ส่วนอนำก็จะนำเฉพาะพยัญชนะ ยอยักษ์ตัวเดียว ได้แก่คำว่า ยา อยู่ อย่าง อยาก นั่นเองค่ะ แล้วพบกับพี่ใบตองได้ใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระกัน แต่เอ๊ น้องๆลองตอบทีสิคะ ว่าสระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คืออะไร
เก่งมากค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เห็น เราก็รู้แล้วว่าเป็นสระอะ แต่ยังมีใครจำได้ไหมคะ ว่าสระอะมีความเกี่ยวข้องกับการประ และไม่ประวิสัญชนีอย่างไร เอาละค่ะ เราลองไปฟังเฉลยจากเพลงคำที่ประวิสัญชนี และไม่ประวิสัญชนีกันเลยนะคะ
ประวิสัญชนีนั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสัญชนีมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสัญชนี ประวิ สัญชนีนั่นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนีมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี
ฟังเพลงกันแล้ว เราลองมาสรุปความสัมพันธ์ระหว่างสระอะกับการประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีกันนะคะ สระอะ หรือการประวิสัญชนีเป็นสระเดี่ยวเสียงสั้น คำที่ประสมด้วยสระอะ หรือการประวิสัญชนีนั้นแบ่งออกได้เป็นสองแบบคือแบบแรกเป็นคำที่มีสระอะเขียนไว้หลังพยัญชนะต้นหรืออักษรควบ เราลองมาดูคำที่ประวิสัญชนีจากตัวอย่างต่อไปนี้กันนะคะ ชะนี มะระ กระติก
กะทิ กะลา มะละกอ
เรามาดูเรื่องสระอะกันต่อนะคะ พยางค์ที่ออกเสียงอะแต่ไม่ประวิสัญชนี คือพยางค์ที่ไม่ใช่สระอะแต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง น้องๆรู้ไหมคะว่าพยางค์ที่ออกเสียงอะแต่ไม่ประวิสัญชนีบางครั้งอยู่หลังพยางค์หน้า และบางครั้งอยู่กลางคำ เรามาดูตัวอย่างพยางค์ที่ออกเสียงอะแต่ไม่ประวิสัญชนีที่อยู่พยางค์หน้ากันก่อนนะคะ เช่นกติกา ออกเสียงว่า กะ ติ กา เรามาออกเสียงคำนี้กันนะคะ กะ ติ กา ถนน ออกเสียงว่า ถะหนน ไหนคนเก่งลองออกเสียงสิคะ ถะหนน ปฏิบัติ ออกเสียงว่า ปะ ติ บัติ น้องๆลองออกเสียงดูนะคะ ปะ ติ บัติ ทหาร ออกเสียงว่า ทะหาร มาออกเสียงคำนี้กันนะคะ ทะหาร ฉลาด ออกเสียงว่า ฉะลาด น้องๆลองออกเสียงดูนะคะ ฉะลาด คราวนี้เรามาดูตัวอย่างพยางค์ที่ออกเสียงอะแต่ไม่ประวิสัญชนีที่อยู่กลางคำกันบ้างนะคะ เช่น ราชการ ออกเสียงว่า ราชการ มาออกเสียงคำนี้กันนะคะ ราชการ โทรทัศน์ ออกเสียงว่า โทระทัศน์ ไหนคนเก่งลองออกเสียงสิคะ โท ระ ทัศน์ ไปรษณีย์ ออกเสียงว่า ไปร ส นี น้องๆออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ ไปร ส นี มรกต ออกเสียงว่า ม ระ กด พร้อมกันนะคะ ม ระ กด ตุ๊กตา ออกเสียงว่า ตุ๊ก กะ ตา ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ตุ๊ก กะ ตา จมูก ออกเสียงว่า จะ มูก พร้อมกันนะคะ จะ มูก คมนาคม ออกเสียงว่า คะ มะ นา คม คำสุดท้ายแล้วนะคะ ออกเสียงให้ดังๆเลย คะ มะ นา คม รู้จักสระอะที่ประวิสัญชนี และไม่ประวิสัญชนีแล้ว สนุกกันไหมคะน้องๆ เรามาสนุกกับภาษาไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ